ส่วนในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้นะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นะคะณทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีนะก็ได้เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ค่ะเพื่อรับรายงานความเสียหายนะคะแล้วก็เตรียมการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้ว่าราชการจังหวัดภาคใต้นะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้ค่ะและได้ประชุมกับผู้ว่าราชการทั้ง 12 จังหวัดนะคะโดยแจ้งว่าได้ปรับหลักเกณฑ์การอนุมัติเงินฉุกเฉินระดับจังหวัดนะคะจาก 20 ล้านบาทเป็น 70 ล้านบาทโดยได้จ่ายเยียวยาเบื้องต้นไปแล้วกว่า 2,700 ล้านบาทนะนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กำชับนะคะให้สปช.ค่ะส่วนหน้าได้เตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะคะในวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคมค่ะทางสปช.ก็ได้แจ้งเตือนแล้วนะคะว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะอาจทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมได้นะขอให้ส่วนหน้าเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือให้ทันสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะด้านนายอนุทินชาญวีรกูลก็กล่าวว่าในฐานะของประธานคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะคะได้ร่วมงานกับศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มนะคะหรือว่าสปช.ที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานคณะทำงานก็ได้มีการสั่งการค่ะคนที่ดูแลพื้นที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนะคะรัฐบาลยินดีพร้อมที่จะดูแลประชาชนนะคะขณะเดียวกันก็ได้รับเสียงสะท้อนจากหลายจังหวัดค่ะว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงตนเองก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นแต่สถานการณ์น้ำในพื้นที่ใดที่ยังมีจำนวนมากหากยังไม่ได้รับความช่วยเหลือก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคใต้ทั้ง 12 จังหวัดค่ะที่ได้ทำงานอย่างทุ่มเทนะคะเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่พร้อมกับสั่งการให้ดำเนินการดังนี้นะคะหนึ่งในด้านของความเป็นอยู่ค่ะให้ทุกหน่วยงานเร่งเข้าให้การช่วยเหลือดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยนะคะทั้งด้านของที่อยู่อาศัยด้านการดำรงชีพเบื้องต้นให้เพียงพอนะคะแล้วก็ให้พิจารณาถึงความต้องการพิเศษโดยเฉพาะผู้ประสบภัยในกลุ่มเปราะบางนะคะ 2 ค่ะด้านสาธารณูปโภคค่ะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะเร่งฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเส้นทางคมนาคมโดยเฉพาะระบบไฟฟ้าและระบบน้ำประปานะคะ 3 ในเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเร่งรัฐจังหวัดดำเนินการนะคะในเรื่องของเงินช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชมผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 นะคะ ครัวเรือนละ 9,000 บาทค่ะ โดยให้สามารถเบิกจ่ายถึงมือประชาชนได้โดยเร็วนะคะ 4. การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในห้วงต่อไปนะคะให้หน่วยงานในพื้นที่เฝ้าระวังค่ะ ประเมินสถานการณ์แล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนนะคะ ที่อยู่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยทราบถึงสถานการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งแจ้งแนวทางการปฏิบัติตนให้เกิดความปลอดภัยนะคะนายกกล่าวว่าคาดการณ์นะคะว่าในช่วงวันที่ 12 จนถึง 16 ธันวาคม 2567 เนี่ยจะเกิดฝนตกต่อเนื่องในปริมาณที่หนักมากนะคะในพื้นที่ภาคใต้ก็ได้แก่จังหวัดชุมพรนะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง ตรัง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ก็ขอเน้นย้ำค่ะในเรื่องของการแจ้งเตือนภัยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบอย่างทั่วถึงนะคะ และเตรียมตัวอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยค่ะ ส่วนเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยก็ขอให้เร่งสำรวจความเสียหายภายหลังสถานการณ์คลี่คลายนะยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ โดยได้กำชับทุกภาคส่วนนะคะให้ช่วยเหลือค่ะ อย่างเร่งด่วนรวมถึงมาตรการเยียวยาต่างๆนะคะ ได้ใช้แนวทางช่วยเหลือเหตุการณ์ในภาคเหนือค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ